ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนำส่วนราชการประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริตด้วยหลักบริหาร 6 ด้าน ฮือฮาลิเกรวมดาวสาวประเภท 2 สนุกมันฮา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศิลปะแม่ยกพ่อยกให้การสนับสนุน นักเรียนหญิงวัย 17 ปียอดกตัญญูหัวใจแกร่งทำงานหลังเลิกเรียนดูแลแม่ที่พิการสติไม่สมประกอบดูแลพ่อเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนำส่วนราชการประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริตด้วยหลักบริหาร 6 ด้าน ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลกลางจังหวัดอ่างทอง
ปี 2560 ของนายกรัฐมนตรีที่ว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษามหาชาติมั่นคง
นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทย
สร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้กับเด็กๆที่มาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างมากทั้งตรงที่มีชัยชนะในสงครามวันที่
โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
18 มกราคมพุทธศักราช 2135 พระบาทสมเด็จกรีฑาทัพมาตั้งพระพลาณบ้านป่าโมกโดยได้
นายรัฐศิริธรังสีปลัดจังหวัดอ่างทอง นางชมัยพรอำไพจิตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเข้าร่วมในการประชุม
ก็ต้องขอบคุณทาง ทุกส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเริ่มกันตั้งแต่งาน
ก่อนการประชุมมีพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้แก่ผู้ประกอบคุณงามความดีอันเป็นประโยชน์ให้กับนางสาววิราวัลย์พญาน้อย
วันเด็ก นะฮะ ซึ่งมาจัดกันที่หน้า ศาลกลางนะครับ ก็ ถ้าประเมินวันนั้นได้
คลังจังหวัดอ่างทองและนายวรัตน์มาประณีตนายอำเภอสามโก้ซึ่งก่อนการประชุมนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้นำผู้เข้าร่วมประชุมประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้านความสุจริตด้วยหลักบริหาร 6 ด้านประกอบไปด้วยด้านความโปร่งใส ด้านความพร้อมรับผิดด้านความปลอดภัยจากการทุจริตในการปฏิบัติงานด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กรด้านคุณธรรมการทำงานในหน่วยงานและด้านการสื่อสารภายในหน่วยงานเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป จังหวัดอ่างทองจัดประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดสถานที่จัดงานอ่างทองรำลึก 31 ปีใต้ร่มพระบารมีองค์ภูมิพล ที่ห้องประชุมป่าโมกสารกลางจังหวัดอ่างทองนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมกรรมการฝ่ายจัดสถานที่อ่างทองรำลึก 31 ปีใต้ร่มพระบารมีองค์ภูมิพลโดยมีนายรัฐศิริธรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมสำหรับงานอ่างทองรำลึก 31 ปีใต้ร่มพระบารมีองค์ภูมิพลจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อฉลองสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทองและพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมประเพณีและของดีเมืองอ่างทองเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและชื่อเสียงของจังหวัดอ่างทองเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองโดยมีการแบ่งพื้นที่การจัดกิจกรรมเป็น 15 จุดได้แก่ 1. พื้นที่จำหน่ายคาราวานสินค้า 2. พื้นที่จัดร้านกาชาดจังหวัดอ่างทอง 3. พื้นที่จัดกิจกรรมของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 4. พื้นที่จัดกิจกรรมตลาดย้อนยุค 5. พื้นที่จำหน่ายสินค้าโอท็อป 6. เวทีแสดงคอนเสิร์ตและการประกวดร้องเพลง 7. พื้นที่จัดทำหนังสือเดินทาง 8. พื้นที่บวงสรวง 9. พื้นที่บริเวณลานแสดงรำ 10. พื้นที่จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 11. พื้นที่สวนสวรรค์ 12. พื้นที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่
ว่าแนวเส้นทางเดินขบวนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ท่านก็โอเคแสดงว่า
13 พื้นที่ประดับตกแต่งไฟ 14 พื้นที่ภาพ 3 มิติและ
เราก็ต้องเข้าห้องน้ำตรงนี้ อันนี้
15 พื้นที่ประกวดเรือไฟถวายพ่อหลวง
รูปแบบการจัด
ซึ่งในการประชุมครั้งนี้
เวทีกลางเนี่ย
ได้แบ่งจุดบริเวณรับผิดชอบให้แก่หน่วยงานต่างๆ
ตรงนี้รู้สึกด้านในเข้าอยู่
เพื่อทำให้งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยจะมีการจัดงานขึ้นระหว่างวันที่
แต่เราต้องกำหนดรูปแบบให้เขาถูกไหม ก็ผมก็ประสานพนักงาน ให้เขาได้ออกรูปแบบทางกลางไว้
17 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2560 ที่บริเวณสนามหน้าศาลกลางจังหวัดอ่างทอง
คือเราสั่งงานให้ แล้วก็ส่วนการดูการอะไรเนี่ยเขาก็
ฮือฮาลิเกรวมดาวสาวประเภท 2 สนุกมันฮา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศิลปะ แม่ยกพ่อยกให้การสนับสนุน ราคาเป็นกันเองรับแสดงทั่วราชอาณาจักร เมื่อคืนวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลราชสถิต อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ฮือฮาได้ชมการแสดงลิเกรวมดาวสาวประเภท 2 คณะสอรวมศิลป์ลูกบ้านแพนที่แสดงได้อย่างสนุกสนานทำการแสดงได้ดีไม่แพ้คณะลิเกชายจริงหญิงแท้เลยทีเดียว โดยทางคณะเจ้าภาพได้จ้างมาเล่นในการทำบุญครบ100 วัน คุณย่าสงัดคำพาอายุ 76 ปี อยู่บ้านเลขที่ 10/1 หมู่ที่ 4 ตำบลราชสถิต สร้างความประทับใจให้แก่ชาวบ้านจำนวนมาก ที่ได้รับชมการแสดงลิเกของสาวประเภท 2 เป็นครั้งแรก สนุกมันฮาน้ำหมากกระจาย และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้แก่เด็กๆ รุ่นใหม่ได้รับชมถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศิลปะ นายสำรวมเลิศทหารอายุ 45 ปี หัวหน้าคณะลิเกรวมดาวสาวประเภท 2 สอรวมศิลป์ลูกบ้านแพนกล่าวว่า คณะลิเกของตนเองตั้งอยู่เลขที่ 47 หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านโพ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตนเองรวมตัวกับเพื่อนๆและพี่น้องที่เป็นสาวประเภท 2 ตั้งคณะลิเกสาวประเภท 2 ซึ่งได้รับงานลิเกทำการแสดงมานานกว่า 7 ปี คณะของตนเองนั้นมีสาวประเภท 2 ที่แสดงอยู่ในคณะลิเกกว่า 20 คน พร้อมออกรับการแสดงไปในทั่วราชอาณาจักรและราคากันเอง และ ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ 0897439472 โดยหวังความรักความเมตตาทางคณะเจ้าภาพจ้างไปแสดงในงาน เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว โดยมีพ่อยกแม่ยกเป็นกำลังใจ และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับชมถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศิลปะการแสดงลิเก ทางด้านนายณัฐนันพรคำพาอายุ 28 ปี เจ้าภาพที่จ้างลิเกสาวประเภท 2 มาแสดงกล่าวว่า ตนเองเป็นสาวประเภท 2 และทำการแสดงลิเกอยู่ในคณะสอรวมศิลป์ลูกบ้านแพน โดยคุณย่าของตนคือนางสงัดคำพา ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เป็นคนที่ชอบดูการแสดงลิเกเป็นอย่างมาก เมื่อคุณย่าเสียชีวิตลง ตนเองจึงปรึกษากับทางญาติ พร้อมได้นำการแสดงลิเกสาวประเภท 2 ที่มีหลานของคุณย่าสงัดแสดงอยู่ด้วย มาทำการแสดงในงานบุญ100 วันของคุณย่า และยังได้นำเสนอการแสดงลิเกของสาวประเภท 2 ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านของตนเองได้รับชมเป็นครั้งแรก เพื่อโชว์ถึงความสามารถของงานลิเก สร้างสรรค์คุณภาพมีมาตรฐาน พร้อมทั้งสร้างความสุขสนุกสนานให้แก่ผู้ชม รวมทั้งการอนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกให้คงอยู่ต่อไป
7439472
ทุกข์ของชาวบ้านนกอพยพจำนวนมากอาศัยอยู่บริเวณใต้ต้นไม้รอบบ้านของสองตายายหวั่นเป็นไข้หวัดนกด้านทางอบต.ประสานปศุสัตว์เตรียมเข้าพ่นยาฆ่าเชื้อพร้อมตัดกิ่งไม้หากเจ้าของที่ให้อนุญาตให้ ทุกข์ของชาวบ้านนกอพยพจำนวนมากอาศัยอยู่บริเวณต้นไม้โดยรอบบ้านของสองตายายคือนายพวงอายุ72ปีและนางเจียนอายุ74ปีนามสกุลทองเชื้อสายอยู่บ้านเลขที่50หมู่ที่1ตำบลมหาดไทยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยเป็นนกกระยางขาวและนกน้ำรวมทั้งนกปากห่างได้อพยพมาอาศัยอยู่ที่บริเวณยอดต้นไม้โดยรอบบ้านของสองตายายโดยมีการทำรังอยู่บนต้นไม้จำนวนมากบางส่วนก็หาอาหารมาป้อนลูกในรังและขับถ่ายมูลไปรอบพื้นที่ด้านล่างของต้นไม้และยังมีนกบางส่วนลงมาเดินตามพื้นดินโดยรอบบ้านอย่างไม่สนใจและเกรงกลัวต่อผู้คนที่คอยขับไล่ นายพวงกล่าวว่านกกระยางขาวและนกน้ำจำนวนมากจะอพยพมาอาศัยที่บริเวณต้นไม้โดยรอบบ้านของตนเองในช่วงฤดูหนาวซึ่งเดิมทีเห็นอาศัยอยู่เลยบ้านของตนเองไปซึ่งเมื่อเข้าไปตัดกิ่งโค่นไม้สูงออกนกจึงอพยพมาอาศัยที่บริเวณรอบบ้านของตนเองซึ่งในช่วงแรกตนเองใช้หนังสติ๊กไล่ยิงนกก็หนีไปบางส่วนแต่ระยะหลังก็มีนกเพิ่มปริมาณมากขึ้นสุดท้ายจึงยอมแพ้ให้นกมาอาศัยอยู่ที่บนต้นไม้โดยรอบบริเวณบ้านของตนเองแต่ก็หวั่นจะเป็นโรคไข้หวัดนกเนื่องจากมีมูลขับถ่ายเต็มพื้นที่ด้านล่างของต้นไม้ติดกับบ้านของตนเองจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการช่วยเหลือป้องกันแก้ไข ทางด้านนายบุญรอดยอดมีกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วเปิดเผยว่าได้ทราบเรื่องถึงความเดือดร้อนของนายพวงและนางเจียนสองตายายที่มีนกอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ที่บริเวณต้นไม้โดยรอบบ้านจำนวนมากเบื้องต้นได้ประสานไปยังทางปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองเพื่อดำเนินการนำยามาฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคเพื่อป้องกันโรคต่างๆอย่างเร่งด่วนแล้วส่วนการดำเนินการที่จะให้นกอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นต้องทำการตัดกิ่งไม้และยอดของต้นไม้บางส่วนที่อยู่ด้านสูงออกไปบ้างหากทางเจ้าของพื้นที่อนุญาตทางองค์การบริหารส่วนตำบลจะทำการตัดกิ่งไม้ตามคำร้องขอของชาวบ้านต่อไป
เลย นกกระยางมั่งนกกระน้ำมั่ง
นักเรียนหญิงวัย 17 ปียอดกตัญญูหัวใจแกร่งทำงานหลังเลิกเรียนดูแลแม่ที่พิการสติไม่สมประกอบดูแลพ่อเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบปั่นรถจักรยานพ่วงข้างเก็บของเก่าประสบอุบัติเหตุผ่าสมองเจาะคอให้อาหารทางสายยาง พบนักเรียนหญิงวัย 17 ปียอดกตัญญูเด็กดีที่หัวใจแกร่งนางสาวจตุพรทองเชื้อสายหรือน้องฟ้าอายุ 17 ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 1 ตำบลมหาดไทย อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโยธินบูรณะโดยครอบครัวมีฐานะยากจนอาศัยอยู่ในบ้านที่มีพื้นไม้ยกสูง มีฝายิบซ้ำกันเป็นฝาบ้านโดยรอบ โดยหลังจากเลิกเรียนทุกวัน น้องฟ้าไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารครัวคุณกุ้ง มีรายได้วันละ 300 บาท เพื่อมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว พร้อมส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ ซึ่งมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนางพยาบาล โดยปัจจุบันนี้มีภาระหน้าที่ต้องดูแลแม่ ที่ชื่อว่านางสาวสมหวังทองอำไพอายุ 53 ปี ที่พิการทางการเคลื่อนไหว ขาด้านขวาขาดถึงหัวเข่า มีอาการทางจิต ซึ่งนางสมหวังได้ประสบอุบัติเหตุมานานกว่า 10 ปีแล้ว และในตอนนี้ก็ต้องประสบเคราะห์ซ้ำกรรมซัด หลังจากพ่อที่ชื่อว่านายไพบูลย์ทองเชื้อสาย อายุ 53 ปี ได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2560 ที่ผ่านมา มีอาการหนักมากไม่รู้สึกตัว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องให้อาหารทางสายยาง โดยที่ผ่านมานายไพบูลย์ผู้เป็นพ่อ ก็มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เดินเหินไม่ค่อยถนัด มีอาชีพเก็บของเก่าขาย โดยใช้การปั่นรถจักรยานยนต์จักรยานพ่วง เพื่อเดินทางเก็บของเก่า และได้มาประสบอุบัติเหตุอีกคนทำให้น้องฟ้าต้องมีภาระหนักอึ้งเกินกว่าเด็กวัย 17 ปีจะรับไหว แต่ทางน้องฟ้าก็ต้องสู้ชีวิต ดูแลทั้งพ่อและแม่ที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ส่วนพี่ชายอีกคนก็ได้แยกครอบครัวออกไปหาเช้ากินค่ำทำให้ภาระและการดูแลทั้งหมดต้องตกอยู่ที่น้องฟ้า เด็กมัธยมปีที่ 5 ยอดกตัญญูหัวใจแกร่ง ต้องสู้อยู่ในขณะนี้ ทางด้านนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า น้องฟ้าหรือนางสาวจตุพรทองเชื้อสาย เป็นเด็กยอดกตัญญูหัวใจแกร่ง ช่วยเหลือดูแลพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ในช่วงนี้ก็มีภาระหนักอึ้งเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แต่เด็กหญิงวัย 17 ปีก็แกร่งที่ต้องเรียนหนังสือและทำงานหาเลี้ยงครอบครัว พร้อมทั้งการดูแลแม่ที่พิการและป่วยทางจิต ดูแลพ่อที่ประสบอุบัติเหตุ และช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ให้อาหารทางสายยาง โดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง บ้านพัก และครอบครัว พร้อมด้วยนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้ทำการช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กับน้องฟ้า เพื่อความเหมาะสมในการดูแลผู้ป่วยทั้งพ่อและแม่ พร้อมมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง และประสานทางเจ้าหน้าที่อสม.เพื่อให้มาช่วยดูแลพ่อแม่ของน้องฟ้า ในช่วงที่เดินทางไปโรงเรียนและทำงาน จึงฝากวอนผู้ใจบุญมีจิตศรัทธา ช่วยเหลือครอบครัวของน้องฟ้า ได้ที่หมายเลขบัญชี 118-0-53962-1 ธนาคารกรุงไทยสาขาอ่างทอง ชื่อบัญชี นางสาวจตุพรทองเชื้อสาย ให้ได้ยืนอยู่ได้ในสังคม พร้อมเดินไปสู่เส้นทางที่ตั้งใจและสู้ชีวิตต่อไป หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0927947280
เป็นผู้ชายที่ประเสริฐมากดูแลครอบครัวหาของเก่าขาย แล้วก็
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุขภัณฑ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ120 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ100 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ80 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ35 บาทแตงกวากิโลกรัมละ15 บาทผักชีกิโลกรัมละ35 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ140 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าจ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ต แบบรายปีนะครับข้อ 1 ฟรีค่าประกันเราเตอร์ 2,000 บาท ข้อ 2 จ่าย 11 เดือนใช้บริการได้ 12 เดือน ข้อ 3 อัปเกรดความเร็วจาก 20/7 เมกะไบต์เป็น 30/10 เมกะไบต์ฟรีตลอด 1 ปี ข้อ 4 สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ 30/10 เมกะไบต์ได้ 1 เดือน เพื่อเป็นการตัดสินใจ โดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ 20/7 เมกะไบต์สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035625485 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกาข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4 และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์ภูทองและทีมข่าว ACTV ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ความกรุณาให้เงินซื้อ วัตถุ ตอนที่ได้มาสร้างบ้าน